มาเริ่มต้นเช้านี้ด้วยคำขอบคุณ ขอบคุณในสิ่งที่คุณอาจลืมไปว่ามันมีค่ามากเพียงใด ขอบคุณในสิ่งที่คนเราอาจเมินเฉย และลืมคุณค่าของมัน อย่าลืมว่าบางสิ่งที่เรามีในชีวิตในช่วงเวลานี้ นั้นถือเป็นสิ่งที่โชคดี และเป็นเหมือนของขวัญที่ดีที่สุดแล้ว ขอบคุณการให้อภัย ที่บอกเราว่า เราเป็นมากกว่าความผิดพลาด ขอบคุณปัญญาและความเข้าใจที่ช่วยผ่านอุปสรรคในชีวิตไปได้ ขอบคุณสำหรับความรักที่ช่วยเยียวยาและรักษาบาดแผลในใจที่ไม่เคยคิดว่าจะผ่านไปได้ ขอบคุณสำหรับความเมตตาที่ถึงแม้จะไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้ แต่มีความหมายมากที่สุด ขอบคุณที่ได้ตื่นมาในเช้าวันใหม่นี้ และได้ลองเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ขอบคุณสำหรับความแข็งแกร่งและความกล้าหาญที่ทำให้ฉันก้าวต่อไปในชีวิตได้ ขอบคุณสำหรับบทเรียนที่ได้รับ และความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่มีอยู่ ขอบคุณหัวใจที่ปั๊มเลือดไปทั่วร่างกาย ขอบคุณความคิด ขอบคุณสมองที่ช่วยแก้ปัญหา สร้างความฝัน และความเป็นไปได้ให้เกิดขึ้น ขอบคุณจิตวิญญาณของฉัน ที่ยังคงมีความหวัง แม้บางครั้งชีวิตจะทำให้รู้สึกท่วมท้นเกินจะรับไหว ขอบคุณความแข็งแกร่งในหัวใจของฉัน สมองของฉันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยไอเดีย และจิตวิญญาณที่ยังคงอยู่ ขอบคุณสำหรับความรักที่ล้อมรอบอยู่รอบตัวฉัน ขอบคุณสำหรับอาหาร ที่ทำให้ฉันมีพลังในการใช้ชีวิต ขอบคุณตัวฉันที่เห็นข้อดีของตัวเอง ฉัน ดึงดูดความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิต พร้อมกับความรู้สึกขอบคุณ ฉันรับรู้ และฉันเชื่อมั่นในความเข้มแข็งและแข็งแกร่งของฉัน ฉันขอบคุณสำหรับโอกาสในชีวิต ฉันโอบกอดบทเรียนที่มีคุณค่า ที่ชีวิตได้มอบให้แก่ฉัน ฉันเรียนรู้ ที่จะยอมรับทุกด้านของตัวเอง ความท้าทายที่ฉันเผชิญ คือโอกาสสำหรับการเติบโตของฉัน ฉัน คือผู้สร้างโชคชะตาของตัวเอง ฉันมีศักยภาพที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในทุกวัน ฉันตระหนักรู้ในตัวเองมากขึ้น ฉันรู้สึกพึงพอใจ ในสิ่งที่ฉันมี ด้วยความรู้สึกขอบคุณ ฉัน ยินดีเปิดรับความสุขเข้ามาในชีวิต ฉัน ขอบคุณสำหรับพรที่ได้รับในชีวิต ฉัน เลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบของฉัน และฉันโอบกอดตัวตนที่แท้จริงของฉัน ฉันรักเสียงหัวเราะ มันทำให้ชีวิตของฉันนั้นมีชีวิตชีวา ขอบคุณสำหรับน้ำดื่มที่สะอาด ขอบคุณธรรมชาติ ที่ดึงดูดผู้คนที่มั่นใจ และคิดบวกเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉัน สามารถบรรลุความฝันของฉันได้ มันเป็นไปได้ ขอบคุณสำหรับชีวิตที่มีค่า ขอบคุณวินาทีนี้ ที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณที่ฉัน มีความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ ที่มั่นคงและยั่งยืน ขอบคุณ สำหรับพรสวรรค์ในตัวฉัน ที่สร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้น ขอบคุณสำหรับความสงบ และความสบายใจในชีวิต ขอบคุณที่ฉัน เป็นคนที่โชคดีตลอดชีวิต ฉัน มองเห็นความงดงามในตัวเอง และในผู้อื่น ฉันคือผู้เขียนเรื่องราวชีวิตของตัวเอง ฉันคือนักเขียนในชีวิตของตัวฉันเอง ขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆในชีวิต ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับฉัน ฉันซาบซึ้งสำหรับความสวยงามบนโลกใบนี้ ขอบคุณสำหรับร่างกายนี้ ที่เป็นเสมือนบ้านให้กับจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณสำหรับกิจกรรม และงานอดิเรก ที่สร้างสีสันให้กับชีวิตของฉัน ขอบคุณสำหรับของขวัญ ที่ได้ตื่นมาใช้ชีวิตอีกวัน ขอบคุณสำหรับหัวใจของฉัน ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความขอบคุณ ขอบคุณสำหรับความเป็นไปได้ ที่ไม่จำกัดที่มีอยู่บนโลกใบนี้ ขอบคุณสำหรับสุขภาพ ที่ทำให้ฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันรู้สึกซาบซึ้งสำหรับความรักที่ฉันมอบให้กับตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของฉัน และฉันใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจในศักยภาพของตัวฉันเอง ขอบคุณจักรวาลสำหรับสัญญาณ และพลังงานดีๆ ที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ในขณะนี้ และตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ